ติ๊ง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  สวัสดีค่ะ เรากำลังตามหาความมั่นใจกันอยู่หรือเปล่า ถ้ากำลังตามหาความมั่นใจอยู่มาค่ะ คลิปนี้มีคำตอบ มาเสริมสร้างความมั่นใจภายใน ห้า นาทีได้รับความรู้ดีๆกับแพทปวีณาคงเมือง <laughs> เรื่องนี้อยากขยายมาก เรื่องนี้อยากเล่าให้ฟังมากจริง คือว่าความมั่นใจค่ะ ความมั่นใจของเราเนี่ยสามารถสร้างขึ้นได้จากข้างในใจของเราเลยนะ จริงๆ จริงๆ เชื่อป่ะ เชื่อนะ จริงๆ เอามา วันนี้มีเทคนิคง่ายๆค่ะ วันนี้แพทมีเทคนิคมาบอก เป็นเทคนิคที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นได้ภายใน สามเทคนิคนี้เท่านั้น มา เทคนิคที่หนึ่ง ออกกำลังกายค่ะ ก็ออกกำลังกายไง ก็ดี ใช่ไหมอ่า ออกกำลังกายดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว ใครๆก็รู้หมดอ่ะ ก็ออกกำลังกายดีต่อสุขภาพ ถ้าเราสามารถออกกำลังกาย ยี่สิบ นาทีขึ้นไป ต่อเนื่องในทุกๆวันนะ สารเอนโดรฟินหลั่งค่ะ สารเอนโดรฟินหลั่ง เห็นไหม สารเอนโดรฟิน ฟังแล้วก็ฟินอ่ะโอ้ยสดชื่นขึ้นมาเลยทันทีทันใด เมื่อสารเอนโดรฟินหลั่งร่างกายของเราสดชื่น รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึก แข็งแรงอะรู้สึกฉัน กล้ามเนื้อของฉันได้ใช้งานอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราเกิดความมั่นใจในร่างกายของเรามากขึ้นนี่เองนะคะ ข้อที่สองค่ะ การพูดกับตัวเอง หรือที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆว่า self talk ใช่ไหมอ่าคำนี้เราได้ยินบ่อยมากเลย self talk นะ self talk นะ พูดแต่เรื่องที่ดีนะ ฝึก self talk กับตัวเอง เอ้า แล้ว self talk มันดียังไงอะฮะ self talk ดี เพราะว่าเราจะทำให้เรารู้สึกดีจากข้างในของเราค่ะ ข้างในเราจะรู้สึก อิ่มเต็มรู้สึกดีมาก แล้ววิธี self talk ควรจะ self talk แบบไหน ให้เป็นคำพูดเชิงบวก เชิงสร้างสรรค์ เชิงที่ทำให้เรายิ้มได้ เชิงที่ทำให้เราสดชื่นอะถ้านึกไม่ออกแพทจะบอกวิธีง่ายๆ สามอย่างค่ะ ฉันมี ฉันเป็น ฉันสามารถ ฉันมีเงิน ฉันเป็น ฉันมีเงิน ฉันมีรถ ฉันมีบ้าน แบบนี้ แต่อยากมีอะไรพูดไปเลยค่ะ ฉันเป็น ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนใจดี ฉันเป็นคนน่ารัก ฉันเป็นคนแข็งแรงฉันสามารถ ฉันสามารถหาเงินได้เก่ง ฉันสามารถทำทุกอย่างได้ ฉันสามารถอยู่ร่วมกับใครๆก็ได้ แบบนี้นะคะ ฉันมี ฉันเป็น ฉันสามารถ ลองไปทำดูนะ และข้อสุดท้ายข้อที่สาม คือความเชื่อค่ะ ความเชื่อ เมื่อเรามีความเชื่อ เราจะมีกำลังใจ มีพลังใจจากข้างในเราเองค่ะ และความเชื่อนี้ เราจะเริ่มต้นจากการเชื่อในตัวเราก่อน เชื่อว่าเราทำได้ เชื่อว่าเราใจสู้นะ เชื่อว่าเราเก่ง เชื่อว่าเราสามารถ เชื่อว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์ เชื่อว่าเราเป็นคนน่ารัก เชื่อว่าเราเป็นคนมีจิตใจที่ดี เชื่อต่อไป เชื่อกับผู้อื่นค่ะ เชื่อว่าเธอเป็นคนเก่ง เชื่อว่าเธอมีความรับผิดชอบ เชื่อว่าเธอเป็นคนดี เชื่อว่าเธอมีความสามารถ และเชื่อต่อโลกใบนี้ เชื่อต่อโลกใบนี้ว่าโลกใบนี้สรรสร้างสิ่งที่ดีงามมาให้เราเสมอ เชื่อว่าโลกใบนี้มีสิ่งที่ดี มีคนที่ดีอยู่รอบๆตัวเราเสมอ เชื่อว่าโลกใบนี้เหวี่ยงอะไรที่ดีเข้ามาหาตัวเราตลอดเวลา เชื่อว่าโลกใบนี้ ขอบคุณเราอยู่ตลอดเวลา และเราก็ขอบคุณโลกใบนี้เช่นกัน สามข้อค่ะ นี่คือเทคนิคที่จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้น ข้อหนึ่ง ออกกำลังกาย ข้อสอง self talk ข้อสาม เชื่อ เชื่อว่าเรามีความมั่นใจ อ่า สามเทคนิคนี้อยากให้ลองไปฝึกดู อ้าว ถ้าเราฝึกวันเดียว ถามว่าได้ไหม ได้สิ ได้เลย เราก็จะมั่นใจวันเดียวนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะฝึกซ้ำๆ มั่นหนึ่ง มั่นสอง มั่นสาม มั่นสี่ มั่นห้า ไปเรื่อยๆ ในทุกๆวัน ความมั่นใจนี้จะอยู่ติดเนื้อติดตัวเราไปตลอดไปเลยนะคะ โอเคไหม และถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ และแพทจะนำความรู้ดีๆแบบมั่นๆ มาแบ่งปันกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ บาย